พี่ละมูลวันนี้มีเคสอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
อ๋อวันนี้มีเคส ลูกค้านะคะที่ป่วยเป็นไตนะคะระยะ
ค่ะ ค่ะ
3นะคะขึ้นเป็นมาเป็นระยะ 2นะคะ
ยาสาม อืมค่ะ
ค่ะเป็นผู้ชายนะคะวัย57ปีนะคะเป็นข้า
ค่ะ
ราชการนะคะอยู่ที่ ต่างจังหวัดแล้วทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยเขาเคย ทานเจลมาแล้วเนี่ยประมาณ3เดือน นะคะ
ค่ะ
แล้วนี่เขาก็หายไปประมาณ อีก3เดือนนะคะแล้วนี้เขาก็
อืม
กลับมาก็คือให้ดูผลค่าเลือดนะคะ
ค่ะ
จากครั้งแรกเนี่ยค่า
ค่ะ
BUN เขาอยู่ที่18ใช่ไหมคะค่าของเสียไม่เกินแล้วก็ค่า
ค่ะ ค่ะ
CR เนี่ยอยู่ที่ 1.43 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่า GFR ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 53.97 นะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้ก็เลยถามพอกลับมาอีกรอบนึงพี่ก็เลยตกใจว่าเอ๊ะทำไม ค่าไตของพี่อ่ะ มันถึงแบบ ต่ำลงคือค่า GFR เนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ยมัน70ทำไมมันต่ำลงมาเหลือ 53.97
อืมค่ะ
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาไปกิน ถั่งเช่านะคะของ
ถังทั่ง
นักร้องลูกทุ่งท่านหนึ่งนะคะที่
ถังทั่งอืมค่ะ
ประกาศขายแล้วก็โดนจับไปอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีโปรโมชั่นแล้วถูกกว่าของเราเขาบอกอะนะเขาก็เลยไปกินพอไปกินปั๊บค่า CR มีผลมากเลยนะคะก็คือ
ค่ะ
จากครั้งแรกของเขาอ่ะมัน 1.3 กว่า 32 ใช่ไหมคะแล้วก็เขาไปกินประมาณ3เดือนเนี่ยขึ้นมาเป็น
ค่ะ
1.43 คือมีผลในเรื่องของค่าครีเอตินินนะคะค่า
อืม
CR ค่ะ
ค่ะ ค่ะของเสียขึ้นอืม
ทีนี้ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พี่ก็เลยบอกว่าถ้าพี่จะกินนะคะตอนนี้ก็คือแบบว่าให้งดพวก ผักผลไม้ก่อนสัก2อาทิตย์ แล้วก็ในเรื่องของการปรุงรสให้น้อยลงนะคะแล้วก็พี่ไปตรวจผลเลือดมานะคะแล้วก็ร่วมด้วยกับการทานเจลนะคะก็คือวันละ2ซองถ้าพี่อยากเห็นผล
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะเขาก็เลย
คือทาน UMI สองซองใช่ไหมคะ
ว่า ใช่ก็คือวันละ 2ซอง
อา ค่ะ
หรือว่าถ้าพี่มีกำลังมากกว่านั้นก็คือพี่ทานได้ 1-3 ซองมันจะเห็นผลได้ชัดเลยร่วมด้วย
อืม
การงดผักผลไม้สัก2อาทิตย์แรกแล้วพี่ก็ไปตรวจ
ค่ะค่ะ
ซึ่งเขาก็ ทานไปสักประมาณ4เดือนนะคะ
ค่ะ
ก็คือเขาส่งผลมารอบแรกเนี่ยคือวันที่1เดือน1ใช่ไหมคะแล้วก็เขาส่งผลมาอีกทีก็คือ
ค่ะ
วันที่5เดือน4นะคะ
ค่ะ
ก็คือส่งมาใหม่เนี่ย จากที่เขาทานไปประมาณ 3-4 เดือนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่า BUN ของเขาเนี่ยลดลงมาเหลือ 15.3 แล้วก็ค่า CR ของเขาเนี่ยจาก 1.43 เนี่ยลงมาเป็น 1.3 นะคะคือค่ามันลดลง
อืม
แล้วก็ค่า
ค่ะ
GFR ของเขาเนี่ยค่าการทำงานของไตเนี่ยดีขึ้นก็คือขึ้นมาที่ 60.57 นะคะจาก
อื ม
ที่เขาส่งมาให้พี่ครั้งแรก ก็ดีใจกับลูกค้าด้วยแล้วก็
ค่ะ
พอดีเดือนเมษามันมีเดือนมีนามั้งคะที่แบบว่ามันมีโปรโมชั่นซื้อ12กล่องแล้วแถม1กล่อง
ค่ะ
ก็เลยเสนอเขาไปว่าถ้าพี่อยากเห็นผลเร็วคือพี่ซื้อไปเลยไหนๆพี่ก็กินอยู่แล้วเพราะว่าขนาดของคุณ
อืม
ลูกทุ่งคนนั้นอ่ะพี่ยังซื้อมาเป็นเซตแล้วก็เอาไปแจกคนอื่นเลยหรือไปให้ลูกน้องที่แบบว่าแข็งแรงเนี่ย ไปกินนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็เลยแบบว่าถ้าเขาแบบ อยากจะเป็นค่าไตขึ้นมา GFR เขาขึ้นมาสัก70เนี่ย เขาต้องกินเพิ่มมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็บอกว่า
ค่ะ อืม
ได้ก็คือหนึ่งวันอ่ะพี่สามารถโดสได้ถึง1 ถึง 7ซองเลยถ้าเกิดว่า
อืม
พี่มีกำลัง
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เขาก็คือกินอยู่ที่3ซองเช้ากลางวันเย็นคือพี่ก็แนะนำให้ไปทานตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวเขาไปตรวจผลเลือดอีก2เดือนเขาจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งก็ต้องขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
UMI มากๆเลยค่ะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยสั่ง
ค่ะ
UMI ไปล้วนๆเลย12กล่องแล้วก็
อืม
โดนนั้นแถม1กล่องเขาก็เลยไปได้ 13กล่องพอดีค่ะ
ค่ะ โอ้ค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะพี่ละมุน
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.